สวัสดีค่ะพบกับป่านในช่องกวนดีอีกแล้วนะคะ นี่วันนี้เราจะมาแกะกล่องเลโก้กันนะคะ อันนี้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเป็ดนะคะ ซึ่งต่อไว้แล้วค่ะ ซึ่งคุณพ่อต่อให้นะคะ เราซื้อมาเป็นเก้าขวบขึ้นไป นี่เก้าขวบขึ้นไปเก้าบวก เลยต่อไม่ได้แต่ว่า อันนี้อันนี้ให้คุณพ่อต่ออ่ะนี่เป็นลูกเป็ดนี่เป็ดอย่างนี้ กาบกาบกาบ โอเควางไว้ที่เดิม ส่วนวันนี้เราจะมาแกะ เป็นตัวของ Minecraft ค่ะ มีเป็น creeper กับ คน ไม้บล็อกนะคะ โอเค เราก็จะมาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะคะ มันจะเป็นยังไง โอ้ยเพิ่งเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะ ที่จตุจักร เจเจกรีนนะคะ นี่โอ้โหหูย เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงมาให้เรา แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นอันนี้ฐานรอง ฐานรองพวก เอ ตัวนี้มั้งคะ ตัวนี้กับตัวนี้กับ creeper ฐานรองมีสองฐาน สุจะให้เอาไว้ใส่เป็น creeper กับตัวคนมั้งคะ น่าจะใช่ แล้วก็เป็นคู่มือค่ะ อืมนี่เป็นคู่มือนะ มันเป็นแบบไหนนะคู่มือเนี่ย ยังไม่รู้เลย คู่มือเหรอเนี่ย ดูสิ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ อ๋อ เป็นแบบนี้คู่มือ นี่ วิธีหนึ่งเอาวันนี้ไปใส่อันนี้ปะ ด้วย น่าจะใช้เวลาต่อนานสักนิดนึงนะคะ อุ้ยนี่ตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็มี creeper อยู่ข้างๆนะคะ หรือเรียกเนี่ยสั้นๆน้องเขียวก็ได้นะคะ เขาเรียกกัน creeper แต่ว่าถ้าเป็นเราเราจะเรียกกันน้องเขียวนะคะ เพราะ <laughs> ยังไม่รู้ นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะไมบล็อกนะคะ ว้ายทำไมปิดไม่ได้เนี่ย ปึ๊บ อ่า นี่คู่มือนะคะ นี่ค่ะ กล่องเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้หกบวกนะคะ H บวกนะคะ ลาไปลาไปก่อนนะคะ กดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย